สวัสดีครับ
มาพี่พี่พี่มาแล้วพี่เอาสมาชิกด้วยกันเอาไหม
เอาเอาทั้งทั้งทั้งปีก่อนก็ได้ทั้งปีก่อน
เอาดิสมาชิกเห็นรถเห็นรถ
สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ
มามามาเห็นรถมูผมเนี่ย
มีจิตอาสาด้านหลังอ้อมมันชัดเจน
มาไหม เป็นจิตอาสา
บอเอามาทั้งปีก่อนบ่บ่ทันให้เห็นทั้งพี่
มา มา
เดี๋ยวมันมันเลิกล่ามงามดีมันบอกอันนี้
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ลุงมนสายเฮงนะครับ
ครับ
ได้มาเจอกับพอดีมี เอฟ ซี จะอ่าจะมาให้กำลังใจลุงพลนะครับอ่าขออนุญาตถ่ายรูปนะครับเนาะ
ครับผม
ครับ เอ่อ ขอถามนะครับ มาแต่ไสครับผม
มาจากไอ ไอกลุ่ม บริการโลงศพ
ครับ
ตำบลกุบปะขาว
ครับผม
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ คือว่าผ่านมาแถวนี้ก็เห็นข่าวก็อยากให้กำลังใจกันแม่นบ่ครับ
ครับ
มีหยังฝากถึงลุงพลบ่ครับ
ขึ้นฮอดเพิ่นมาหลายเทื่อแล้วมันบ่พ้อหน้าเพิ่นจักเทื่ออยากมาเบิ่ง
ครับ
อยากมาพ้อหน้าเพิ่นแหน่
ครับ
มาหลายเทื่อแล้ว แต่บ่พ้อ
ก็คือให้เพิ่นสู้ๆเนาะ
ครับผม
ให้เพิ่นผ่านพ้นอุปสรรคอีหยังผ่านไปได้เนาะ
ครับ
เอ่อขออนุญาตถามชื่อเนาะครับเนาะชื่อว่าจั่งใดครับ
ผม ผมสมนึกเสียพ้นครับ
ครับ
อยู่บ้านทรง
บ้านส่ง
อ่าตำบลกุบะข้าวอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ตำบลหัว พุประข้าว ครับผม
ครับ
นี่นะครับ มามากับทีมงานจะคนครับเนี่ย
มานับกันมื้อนี้มาเจ็ดคนครับ
เจ็ดคนเนาะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ เอฟ ซี ลุงพลนะครับมาให้กำลังใจนะครับแวะผ่านมานะครับ
ครับ กลุ่มบริการโลงศพตำบลกุบะขาว
ครับครับ
แวะมาดู มาจากเขาวงบอก
ครับ
โอ้มาจากเขาวงอ๋อ
นี่นะครับ ใครว่ากกอกเงียบเหงานะครับ มันไม่เคยเงียบเหงานะครับ กกอกเราไม่เคยเงียบเหงานะครับ จะมี เอฟ ซี ผ่านมา
ครับ
แวะเวียนมา
แวะมาถ่ายภาพ
ก็จะมาจอดขอถ่ายรูปด้วยมาชมความงามขององค์พญานาคเนาะ
ไปไกลๆ ค่ะก็จะมา
ครับ
ครับนี่นะครับ
ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปอะไรกับรูปภาพ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่ได้
ครับผม
ขอบคุณครับผม
เห็นตัวจริงก็จะถ่ายรูปคู่ภาพนะคะ
เอาไปด้วยกันก็เหมือนหุ่นด้วยกันเลย
อยู่บ้านใดเขาวงนี่
อยู่บ้านส่งครับตำบลกุบะข้าว
อ๋อมันส่งกุปะคาวนี่เองนะ
อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
จ้าจ้า ขอบคุณนะคะ
ครับ เอฟ ซี ก็จะทยอยมานะครับ
เอาอยู่บ่ซื้อน่ะ
ครับผม
มาให้กำลังใจเป็นบ่ครับถือโอมามาซื้อเลขพร้อม ครับ
<laughs> ผมมาซื้อเลขครับธรรมดา
ครับ
ผมขึ้นมาตลอดครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าผมอยู่ใกล้ๆนี่เจ็ดแปดกิโล
ครับครับ
ขึ้นมาตลอดวันนี้ถือแวะโอกาสมาซื้อเลขด้วย
โอเคโอเค ครับผม ให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ
ครับผมไม่มีปัญหา
เอาคุณตาเหมือนเฮาให้กำลังใจจักหน่อยนะ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ทั้งหลายมึงเอาเด้อครับเด้อ
ครับ
มื้อนี้นะจักมันยังอีลุงตุงนั่งตู้
คือ ครับ
ม่วนขนาดเลย
บอกบอกนะว่าบ่มีประโยชน์
ครับบอกว่าบ่บ่มีประโยชน์ครับ พอบ่มีบ่มีคำว่าสิก้าวหน้าแบบนี้มีแต่ถอยหลังครับ
คือ มามาเฮ็ดให้บุญไหว้
ครับไม่ได้บุญไหว้ซื่อๆ
นี่เนาะครับ จากความความรู้สึกของ
ความรู้สึกแต่ละคนครับ
ตาเหมือนนะครับตาเหมือน ครับ ก็ให้กำลังใจเนาะตาเนาะ
ครับครับมากำลังใจเพราะว่าอยู่นี่ตลอดครับ
สู้สู้สู้ครับ ครับ
โชคดีโชคดีอายุมั่นขวัญยืนทุกคนครับ
แล้วก็มาเจอพ่อค้าลอตเตอรี่คนนะครับ มาจะใส่ครับนี่ครับ
มาแต่สกล
อ๋อมาจากสกลนะครับเนาะไอ้เคยขึ้นมาขายแถแถวนี้ปะครับ
บ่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 
เพิ่งเพิ่งขึ้นมาเป็นบ่
ครับครับครับ
โอเคโอเคครับครับครับ นี่นะครับเรา ก็ได้
ครับผมมาเล่นอยู่ตลอดครับคุณเดช
อ่าพูดคุยกับ คนที่เข้ามาบ้านกกอกนะครับ ก็หลายคนนะครับ
เดี๋ยวนี้มาล่อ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 
มาแลกเปลี่ยนความคิดนะครับว่า
มาล่อมังอยู่
มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้นะครับ
มากินนั่นกินนี่
ก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกันนะครับผม หวังว่าสิ่งต่างๆจะผ่านพ้นไปได้นะ ครับผมโชคดีและสวัสดีครับ